เอาละฮะ และตอนนี้ ศิลปินนะฮะที่คุณผู้ฟังรอคอยครับ ขวัญใจมหาชน เดอะสตาร์นะฮะในซีซั่นที่เก้าครับ กับสามท่านกันเลยไม่ว่าจะเป็นคริสโตเฟอร์นะฮะคริสโตเฟอร์อ่าโจนาธานรอยเชฟ มีดิว แล้วก็บลูด้วย นะฮะตอนนี้อยู่ในสายกับเราเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเรามา ทักทายศิลปินกันดีกว่านะฮะ สวัสดีครับ
นะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับบูนครับ
อ่า
ครับคริสครับดิวครับ
อ่าอยู่กันครบเลยสามหนุ่มหล่อเลยทีเดียว
ครับผม
ครับเป็นเป็นที่ไหนครับ
ครับพร้อมเพรียงชัดเจนไหมฮะได้ยินเสียงชัดเจนไหม
ชัดเจนครับชัดเจน
ครับสวัสดีชาวอุบลทุกคนนะครับ
ครับผมแล้วก็ไอสตูดิโออุบลนะครับ
ไอ Station
ไอสเตชัน
อ่านะฮะโอ้โหดูคลึกคลื้นมากคลึกคลื้นกันทุกคนเลยทีเดียววันนี้
ครับ
อ่านะฮะเดี๋ยวเราเริ่มจากใครก่อนดีเดอะสตาร์เก้า
ครับจากบูนก็ได้ครับ
อ่าเริ่มจากบูเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะไป
เอ
แนะนำตัวเดี๋ยวขอทราบในเรื่องของอ่าตำแหน่งหน่อยแล้วกันว่าทั้งสามท่านนี้มีใครได้ที่เท่าไหร่อะไรยังไงกันบ้าง
อ๋อครับผมก็บูนกับดิวนะฮะเป็นอันดับอ่าที่ห้าร่วมกันครับเพราะ
ครับผม
อ๋อ
ว่า อ่าปีนี้แปลกนิดนึงฮะมีออกจากบ้านพร้อมกันสองคนครับผมครับ
ใช่ครับผม ครับ
อ๋อนะฮะก็อยู่ที่ห้าเนาะที่ห้าร่วมนะครับแล้วก็
ครับผม
เพราะฉะนั้นผมก็อยู่ที่หกเพราะมันมีสองคนตกพร้อมกันนี่แหละครับครับ
สำหรับ อ๋อนะฮะอ่าเราหลายๆคนเขาสงสัยไงว่าเอ๊ะทำไมคนหลายๆคนเขาสงสัยด้วยแหละว่าทำไมต้องให้โหวตออกพร้อมกันสองคนด้วยเพราะใช่ไหม
อ๋อเป็นเพราะมันมีวีคหนึ่งที่มีปัญหาทางเทคนิคครับก็เลยตัดสินไม่ได้ว่าใครจะออกครับ
อ๋อนะฮะอ่ะโอเคเอาเรามาเริ่มกับบูนคนแรกเลย
ครับ ครับผม
อ่าบูนนะฮะบูนตอนเนี้ยมีซิงเกิลเป็นของตัวเองแล้วด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมภาพที่ดูดีกว่าเดิม
ใช่ครับ
ภาพที่ดูดีกว่าเดิมนี่คืออะไรอะฮะสื่อถึงอะไรเอ่ยเพลงนี้
ครับก็เพลงนี้เป็นเพลงป๊อปครับก็เนื้อหาก็จะประมาณว่าเหมือนคนที่เงาเงาเศร้าๆนะฮะแต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยมีคนก้าวเข้ามาในชีวิตแล้วเขาเข้ามาเติมเต็มเราในส่วนที่ขาดอะไรเงี้ยฮะก็ทำให้แบบเหมือนเรามีความสุขมากจากที่แบบเป็นคนที่แบบเงาเงาไม่มีอะไรทำอะไรเงี้ยครับผม
อ่า อ่าก็เหมือนแบบว่ามาเติมเต็มเนาะทำให้ภาพที่เรามองในจินตนาการน่ะมันชัดขึ้น
ใช่ครับ
เนี่ยพี่พูด
อ่า นะฮะเป็น
เราวาดรูปราคานี้เราก็ต้องมาลงสีให้มันดูดีกว่าเดิมใช่ไหมอ่
ใช่
อ๋อคือเหมือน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 หญิงคนนั้นเป็นคนที่มาเติมสีให้เราไหม
า
ใช่ครับก็เหมือนมาเติมให้ครับพี่พี่พี่อยากมีบ้างไหมฮะ
อยากมีครับ
ครับงั้นพี่ต้องฟังเพลงผมบ่อยๆนะครับ
เออนะครับเป็นเพลงในสไตล์ไหนครับบูนเพลงนี้
ครับผมเป็นเพลงป๊อปครับผม
เป็นเพลงป๊อป
เป็นเพลงป๊อป easy listening ครับเป็นจังหวะ medium ครับไม่เร็วไม่ช้ามากครับ
อ่าฟังเพลินๆกันไปเนาะปกติแล้วบูนถนัดสไตล์ไหนอารมณ์แบบนี้เลยไหมเพลง
ครับก็ชอบทั้งเพลงป๊อปแล้วก็ป๊อปร็อกครับคือเป็นคนชอบฟังเพลงสบายๆครับไม่ไม่ไม่รุนแรงครับไม่ hardcore มากฮะ
ไม่ hardcore มากอ่านะฮะเห็นว่าบูนเคยประกวดเดอะสตาร์มาถึงสองครั้งแล้วด้วย
สามครับผมสามครั้งครับปีนี้เป็นปีที่สามนะครับ
สามเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหนะฮะนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งต้นแบบสำหรับน้องๆเลยนะเพราะว่าหลายๆคนถอดใจ
ครับ ใช่ครับก็หลายๆคนถอดใจจริงๆผมก็เคยคิดจะถอดใจแหละครับแต่ว่าคือด้วยใจคือเราแบบอยากอยากมาลองอีกครั้งเพราะว่าแบบเราใจรักเราชอบร้องเพลงอะไรเงี้ยฮะ
อ่า
ก็เลยบอกว่าเออถึงเวลาแล้วเราต้องมาครับแล้วก็ระหว่างเวลาที่รอเราก็ไปฝึกฝนไปเรียนร้องเพลงเพิ่มไปเรียนเต้นเพิ่มครับเพราะว่าไม่งั้นเราก็จะไม่พัฒนาตัวเองครับ
อ่า ใช่ไหมครับอืมนะถือว่าถือว่าเป็นต้นแบบที่ดีมากๆเพราะว่าครั้งแรกสองครั้งเนี่ยไหนจะโดนคอมเมนต์โดนวิจารณ์
ครับ ใช่ครับ
อ่านะฮะบูนบูนได้กำลังใจหรือว่ามีในส่วนของแรงบันดาลใจจากไหนอะครับถึงทำให้เราแบบอ่ะเอาอีกสักครั้งเอาอีกสักครั้งเอาอีกสักครั้ง
ครับผมก็จริงๆก็จากตัวเองด้วยจาก ครอบครัวครับแล้วก็จากหลายๆคนที่บางทีเวลาอ่าน Facebook อะไรเงี้ยครับแล้วก็มีคนให้กำลังใจอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกดีใจแล้วก็แบบใจสู้แบบลุกกลับขึ้นมามาสู้ต่ออะไรเงี้ยครับ
อ๋อ นะฮะก็จนมาเป็นบูนเดอะสตาร์ทุกวันนี้
ครับ
โอ้โหยินดีด้วยนะครับซิงเกิลอ่าภาพที่ดูดีกว่าเดิมครับมิวสิกวิดีโอถ่ายทำหรือยังเอ่ยตอนนี้
ยังเลยฮะตอนนี้ยังไม่ได้ถ่ายครับผม
ยังไม่ได้ถ่ายเนาะ
ครับ
อ่านะฮะอ่าเดี๋ยวขอคุยกับใครต่อไปดี เดี๋ยว
พี่ดิวแล้วกันครับ
อ่าดิวอ่าดิวดิวดิว
ครับผม
ดิวนะฮะดิวตอนนี้ซิงเกิลแรกเลย
ครับผม
ชื่อเพลงว่าเหนือเหตุ
ชื่อเพลงว่าหนึ่งเหตุผลครับเป็นเพลงร็อกครับผม
เหนือเหตุ เพลงร็อก
สไตล์ร็อก ครับ
อ่านะฮะเป็นเพลงร็อกนะฮะปกติแล้วชอบเพลงร็อกแบบนี้ไหม
ครับ ก็ชอบครับ
โอ้เห็นว่าเป็นป๊อปร็อกที่มีจังหวะ
ใช่ใช่ใช่เป็นจังหวะเหมือน
ดิสโก้
อ่าจะมีมันจะมีเสียงซินธิไซเซอร์เข้ามาด้วยครับทำให้เพลงดูแบบดูทันสมัยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่านะฮะก็เพิ่มเพิ่มลูกเล่นเนาะ
ครับ ใช่ครับ
เออสื่อถึงอะไรอะครับเพลงนี้
เพลงนี้สื่อถึงอ่าผู้ชายคนหนึ่งที่รักผู้หญิง ที่สูงส่งกว่าครับหรือไม่เราก็ตีความหมายว่าอ่ารักรักแฟนคลับอะไรเงี้ยครับผม
อ่า นะฮะก็คือเราเราให้เกียรติมองคุณค่าของคนที่เราแอบรักเนี่ยเขาเขาอยู่สูงมาก
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ใช่ไหมอยู่เหนือเหตุผลอะไรประมาณนี้
ใช่ครับ
อ่าเนี่ยฮะเห็นว่าเนี่ยเป็นขวัญใจทุกเพศทุกวัยเลยนะสำหรับดิว
ครับขอบคุณครับ
<laughs> นะฮะหนุ่มหล่อหุ่นเป๊ะโอ้โหต้องบอกว่าหุ่นดีจริงๆแหละสำหรับคนนี้
ครับขอบคุณครับ
นะฮะ ดิวเคยเอ่อมีผลงานมาก่อนไหมหรือว่าเคยแบบว่าไปประกวดอะไรมาก่อนหรือเปล่าเอ่ย
ไม่เคยครับ
เป็นปีแรกที่แรก
เวทีนี้เป็นเวทีแรกเลยครับ
โอ้โหเป็นยังไงบ้างครับกับเวทีแรกแล้วก็เป็นครั้งแรกแล้วก็
เป็นครั้งแรกที่ได้ประกวดด้วยครับ
แล้วก็เข้ามาเป็นเดอะสตาร์เลย
ครับผม
รู้สึกคาดหวังไว้ไหมตอนแรก
ตอนแรกไม่ได้คาดหวังไม่ได้คิดว่าตัวเองจะมาถึงตรงนี้ได้เลยครับ
อ่านะฮะเนาะเป็นปีแรกด้วยอย่างบูนเนี่ยก็ผ่านมาถึงสองครั้งจนมาถึงครั้งที่สาม
ครับ
นะฮะแล้วก็ในส่วนของดิวนี่มาปีแรกก็เข้ามาเลยใช่ไหม
ครับ ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะมาถึงตรงเนี้ยแล้วก็ คือว่าเราเราคิดว่าเราจะมาหาประสบการณ์อยากมาอยากจะลองมาดูอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเราก็ชอบร้องเพลงแล้วก็อยากทำตามความฝันเงี้ยครับ
อ่า อ่านะฮะแต่ก็ทำยังไงได้เราผ่านเข้ารอบมาแล้วก็ด้วยความสามารถด้วยแหละเนาะ
ครับ ครับ
ปกติแล้วเนี่ยมีเทคนิคการร้องหรือว่ามีวิธีการ อ่าสะกดอารมณ์ของตัวเองไหมประมาณว่าเวลาเราอยู่บนเวทีเชื่อว่าหลายๆคนยังไม่เคยขึ้นเวทีใหญ่ๆอย่างนี้มาก่อนแล้วพอขึ้นไปมันต้องตื่นเต้นแน่นอนเราใช้
ครับ ตื่นเต้นแน่นอนครับ
เออเราใช้วิธีไหนกันบ้างอะครับ
ก็คือ ก็คือคิดว่าเราร้องเพลงให้กับเพื่อนๆหรือว่าให้กับ ให้กับอ่าคิดว่าเราร้องเพลง เหมือนเหมือนเขามามาที่บ้านเราอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็ร้องเพลงให้เขาฟังอย่างเงี้ย
อ่า
ครับเราเราอย่าคิดว่าเราอย่าคิดว่ามันคือการแข่งขันนะคิดว่าเราเราเราทำเพราะเราชอบการร้องเพลงแล้วก็สนุกไปกับมันดีกว่าไม่ relax เออ relax กับมัน
รีแลกซ์อ่า
ไม่เกรงอย่างเงี้ยครับผม
โอ้นะฮะฟังดูง่ายนะฟังดูง่ายแต่ก็ไม่ง่ายจริงๆแหละเนาะ
ครับ
อันนี้ถือว่า
ครับต้องต้องเรามาประกวดครับ
เออถือว่าสุดยอดมากอ่ะเดี๋ยวกลับไปถามทาง
<laughs>
ทางบูนหน่อยแล้วกันว่าบูนเป็นยังไงบ้างเข้าเข้ามาครั้งที่สามแล้ว
คุณนะครับครับ
พอได้ขึ้นบนเวทีแล้วรู้รู้สึกยังไงคล้ายๆกันกับดิวไหมแบบ
โอ้ก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับแล้วก็แบบคือเราก็เคยมีประสบการณ์แค่มาประกวดครับแต่เราไม่เคยขึ้นเวทีอะไรเงี้ยฮะ ซึ่งแบบพอขึ้นไปครั้งแรกก็แบบโอ้โหตื่นเต้นใจเต้นมากเพราะแบบเป็นเวทีที่ใหญ่มากแล้วก็แบบมีแต่หลายๆคนอยากขึ้นมาอะไรเงี้ยครับ
เออ เออนะฮะพี่ม้าพี่ม้าอรนภาของเราโหดจริงๆไหม
โอ้ยจริงๆที่มาเขาเป็นคนใจดีครับตรงแต่ว่าเป็นคนตรงครับผมเห็นอะไรแบบ
เป็น
คือเราทำอะไรออกมาอะไรพี่เขาก็จะคอมเมนต์ตรงๆครับผม
โอ้นะอันนี้ถูกใจเลยทีเดียวสำหรับใครที่ชอบตรงๆเพราะว่าการที่เราได้รับฟังข้อมูลตรงๆข้อผิดพลาดข้อเสียของเรา มันทำให้เรา แก้ไขได้ตรงจุดนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวไปถึงอีกหนึ่งหนุ่มดีกว่าอ่า
ใช่ครับ
ครับ
ฮัลโหลคริส
ครับ
คริสโตเฟอร์โจนาธานรอยเชฟ
ใช่ครับไม่ต้องเต็มขนาดนั้นก็ได้จริงๆแล้ว
<laughs> จริงๆแล้วคริสเนี่ยเป็น หนุ่มลูกครึ่งนิวซีแลนด์แล้วก็อังกฤษ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับซึ่งไม่ไม่ไม่มีเชื้อไทยเลยเนาะ
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีเลยนะฮะแต่เห็นว่าอยู่เมืองไทยมากว่าสิบปี
ครับอยู่ภาคอีสานนั่นแหละครับ
อยู่อีสานอยู่หม่องใดเนาะครับ
อยู่สารคามครับ
สารคามเหรอครับโอ้โหพูดพูดอีสานได้ด้วย
แม่นครับ
อ่านะฮะมาเรียนเหรอครับคริส
ครับใช่มาเรียนประถมแล้วก็มัธยมต้นแต่มปลายนี้กลับไปเรียนออสเตรเลียครับ
โอ้ยพูดไทยชัดมาก
ครับอีสานชัดกว่าครับ
โอ้ เออนะโอ้โหเป็นหนุ่มลูกครึ่งที่ต้องบอกว่าพูดไทยได้ชัดแล้วก็ร้องเพลงได้ชัดด้วย
โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าที่ภูเก็ตฝน
ครับ
อ่าก็คว้าใจกันไปนะฮะสำหรับปีนี้อ่ะตอนนี้คริสมีซิงเกิลแรกชื่อว่าเนียน
ใช่ครับ
อะไรคือเนียนครับตีเนียนอย่างนี้ไหมเนียนเนียน
อาผิวเนียนครับ
เฮ้ยใช่เหรอ
อ่าครับก็เหมือนกับรักแอบรักแอบรักเขาครับแต่ก็ทำแบบเนียนๆไปอะครับคือไม่ให้เขารู้อะครับ
อารมณ์แอบรักเพื่อนไหมประมาณนี้ไหม
อ่าจริงๆก็อาจจะแอบรักเพื่อนก็ได้อาจจะแอบรักคนที่รู้จัก เพิ่งรู้จักก็ได้ก็แล้วแต่เลยครับอยากเอาไปตีความไปเป็นใครก็แล้วแต่เลยครับ
อ๋อเคยเป็นไหมฮะคริส
เคยครับเคยเคยมีอารมณ์
เคย <laughs> อ่าเคยเหมือนกันเนาะอ่ะ
แต่น้อยที่ผมจะเรียนครับปกติผมตรงๆเลย
โอ้จริงดิ อ่านะฮะ ซิงเกิลเนี่ยนี่เป็นเพลงในจังหวะป๊อปป๊อปเนาะสนุกสนุกใช่ไหมได้เปิดได้เปิดเหมือนกันช่วงก่อนหน้านี้
ใช่ครับขอบคุณครับ
ฟังกันแบบชิลๆดีนะฮะก็เป็นปีแรกเหมือนกันไหมฮะเป็นปีแรกเหมือนกันกับ
ครับเป็นปีแรกที่มา
เป็นปีแรกเลย
ครับ
แล้วก็เข้ามาเป็นเดอะสตาร์เลย
ครับ
นะฮะ
ก็งงเหมือนกันว่าครับตอนแรกไม่คิดว่าเขาจะให้สมัครครับเพราะว่าด้วยความที่ยังไม่ได้โอนสัญชาติเป็นไทยครับ
มี อ๋อเนาะใช่ไหมแต่ว่าก็เข้ามาสมัครด้วยความสามารถของเราด้วยไง
ครับ
อ่านะครับได้ไปฝึกเรียนฝึกร้องไหม
ก็เคยมีแบบฝึกสามสี่ครั้งอะครับแต่ไม่เคยฝึกแบบจริงจังครับก็มาฝึกจริงจังช่วงเก็บตัวอยู่ในบ้านครับ
อ๋อนะฮะตื่นเต้นไหมคริสตื่นเต้นเหมือนเหมือนเหมือนเพื่อนๆไหมแบบพอได้ขึ้นมาบนเวทีพอเขาประกาศให้แบบเออเราเข้าไปเป็นเดอะสตาร์ที่ต้องเข้าไปโชว์บนเวทีเนี่ยตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างครับ
ผมนึกว่าผมฝันครับ
ใช่ไหมเออยากขึ้นไหมเห็นว่าการที่เราเข้าไปในบ้านละมันต้องมีการฝึกมีการแบบว่าต้องทำตามที่โค้ชเขาบอกทำตามที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรครูฝึกเขาบอกยากไหมฮะ
แบบ มันมันก็ยากครับมันเหมือนมันเพิ่มความกดดันนิดนึงอะครับ
เออเนอะ
ว่าแบบแต่ละวีคเราต้องทำออกมาให้มันดีไงครับ
เออเอออ่ะอ่ะพูดพูดถึงแต่ละ week แล้วเดี๋ยวขอขอทราบหน่อยแล้วกันว่ามี week ไหนที่เรารู้สึกกดดันที่สุดคือมันจะเป็นโจทย์ใช่ไหมครับอ่ะเอาคริสก่อนคริสรู้สึกว่าโจทย์ตัวไหนยากที่สุด
เอ่อ คงจะเป็นล็อกครับ
เป็นร็อก
วีควีคที่ผมออกครับวีคผมตกเพราะว่า คือ ผมเป็นคนไม่ค่อยจะมาโยกโยกบนเวทีแบบนั้นนะครับแบบ
เป็นคนขี้อายเหรอหรือยังไง
เป็นคนเวลาร้องเพลงมักจะนิ่งๆครับไม่ไม่ได้โยกไม่ได้แบบมันอะไร
อ๋อเราเอาเราเอา
ครับมากกว่า
inner อารมณ์เสียงมากกว่าเนาะอ่ะในส่วนของดิวเหรอครับดิวรู้สึกว่าเพลงเพลงไหนที่ยากสำหรับเรา
ครับ วีคครับผมคิดว่าเป็นเป็นวีคลูกทุ่งครับ
อารมณ์อ่า ลูกทุ่งเนาะ
ครับ
ลูกทุ่งทำไมอ่ะ
เพราะว่าเพราะว่าวีคลูกทุ่งอ่ะมันผมไม่เคยร้องเพลงลูกทุ่งมาก่อนด้วยครับ
อ่านะครับ
ครับแต่แต่ก็ผ่านออกมา ก็คือแบบมันก็โอเคครับ ก็ทำออกมาได้เกินที่เราคิดไว้ครับ
อ๋อนะฮะก็
มันก็ค่อนข้างยากพอสมควร
ก็เป็นความไม่ถนัดแหละเนาะแต่แต่ก็ยังได้อยู่ได้อยู่ไม่ใช่ไม่ได้
ใช่ ครับ
ใช่ไหมอ่าในส่วนของบูนล่ะครับบูน
ครับผมสำหรับผมก็เป็นลูกทุ่งครับเพลงวีคลูกทุ่งเพราะว่าคือผมก็ไม่เคยร้องเหมือนกันครับแล้วก็เพลงที่ผมได้ก็ค่อนข้างแบบว่าสำเนียงต้องต้องได้เลยอะไรเงี้ยครับซึ่งก็ค่อนข้างยากเหมือนกันเพราะเราฟังออกอย่างเดียวแต่เราพูดไม่เป็นครับ
เออใช่ยากยากเหมือนกันทำไมไม่ให้คริสสอนนะฮะตอนแรกคิดคิด
อ๋อเพราะคริสออกไปแล้วครับ
อ๋อใช่ไหมเออแต่คิดคิดได้ไหมถ้าเกิดถ้าเกิดเราได้
คริสเขาเป็นคนที่แบบว่า เหมือนสำเนียงอะไรได้อยู่แล้วครับคือเขาสามารถสอนได้เลยนะครับจริงๆ
เนาะ ใช่ไหมครับอ่าแต่เรามาถึงขนาดนี้เนี่ยก็ถือว่า ประสบความสำเร็จแล้วแหละแล้วก็ได้เป็นเดอะสตาร์ด้วยนะฮะสำหรับสามหนุ่มอ่านะฮะสุดท้ายเดี๋ยวจะให้ทั้งสามหนุ่มฝากถึงผลงานเพลงมีใครมีมิวสิกวิดีโอหรือยังครับตอนนี้
ครับ ครับผม มิวสิกวิดีโอตอนนี้มีแค่เอ่ออ้นตั้มดีแล้วก็เชอรีนครับแต่ว่าของอีกสี่คนเดี๋ยวจะค่อยๆตามมาครับ
อ่านะฮะอ่าเดี๋ยวจะให้สามคนฝากถึงผลงานเพลงแล้วก็ผลงานต่อไปด้วยนะครับ
ครับผมก็สามารถดาวน์โหลดซิงเกิลพวกเราได้นะครับแปดเพลงเลยฮะแล้วก็เพลงเพื่อดาวดวงนั้นครับที่ดอกจันหนึ่งสองสามห้าศูนย์ศูนย์เก้าหรือว่าทาง iTunes ครับ
ครับแล้วก็ยังมีอัลบั้ม The Star เก้านะครับที่วางแผงไปแล้วทั่วประเทศนะครับ
ครับ
แล้วก็ วี ซี ดี คาราโอเกะนะครับวางแผงวันนี้สดๆร้อนๆเลยครับก็ใครที่อยากจะร้องเพลงเราก็ ไปหาซื้อกันได้นะครับตั้งแต่วันนี้ครับผม
อ่านะฮะ
ครับแล้วสำหรับใครที่อยากจะติดตามการเคลื่อนไหวของพวกเราอะครับก็ไปได้ติดตามได้ที่ facebook dot com slash exactmusic หรือสำหรับใครที่อยากชม เอ็ม วี ที่ได้ปล่อยออกมาแล้ว หรือสกู๊ปต่างๆก็ไปได้ที่ youtube dot com slash exactchannel ครับ
อ่านะฮะก็ดาวน์โหลดกันได้ตามช่องทางอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะฮะมีใครที่มีแฟนเพจหรือยังเอ่ยแบบแบบสมมุติอยากจะมีแฟนคลับส่วนตัวอย่างเงี้ยไปติดตามผลงานของเราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็จะมีเล่น Instagram อะไรอย่างนี้ครับ
อ่านะครับอ่ามีช่องทางไหนบ้างครับ
อ่าของผมก็ ของคริสก็ Chris L Chef หรือ C H R I S L C H A A F E ครับ
โอ้ยาวนะ
ใช่ครับค่อนข้างจะยาวครับ
<laughs> อ่านะฮะอ่าก็คือนั่นคือ Instagram
ใช่ครับ
ของคริสนะครับมีมีที่ไหนบ้างเอ่ย Facebook มีไหม Twitter
อืม Facebook ก็จะมีเป็นแฟนเพจก็ Chris The Star เก้าครับ
คริสเดอะสตาร์เก้า
ง่ายที่สุดครับเข้า Google แล้วพิมพ์ชื่อว่า ดิว เดอะสตาร์ เก้าคิส
ครับใช่
เดอะสตาร์เก้า บุญเดอะสตาร์ เก้าก็จะมีขึ้นมาครับ
ใช่ ใช่แล้วครับ
อ๋อ อันนี้จะมีจะขึ้นเป็นเป็นลิงก์ให้เราได้กด
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับของ Facebook อะครับ
อ๋อ
Google ที่ดีที่สุดครับ
ใช่ใช่จริง
รู้ลึกรู้จริงต้อง Google
ๆใช่
ครับผม
<laughs> อ่านะฮะวันนี้ขอบคุณสำหรับสามหนุ่มเดอะสตาร์มากไม่ว่าจะเป็นบูนคริสและก็ดิวนะครับ
ครับ
ครับ
ที่สละเวลา
ผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
phone in พวกเราวันนี้อ่าวันนี้ขอบคุณมากๆขอให้ซิงเกิลติดชาร์ตทุกๆเพลงด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
อ่า
ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับขอบคุณมากๆด้วยครับเด้ออ่าสวัสดีครับ
ครับขอบคุณ ขอบคุณชาวอุบลทุกคนด้วยนะคร
คัรับผมโอเคสวัสดีครับ
บ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ